ไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเดือนตุลาคมนี้ดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความหนักหน่วงนะครับ การกระทำหลายสิ่งหลายอย่างมันค่อนข้างเหนื่อยในห่วงช่วงนี้นะในเรื่องต่างๆมันมีทั้งเรื่องหนักใจมีทั้งเรื่องของการต้องแบกความทุกข์แบกความรับผิดชอบหลายๆอย่างแต่ก็ด้วยความเป็นตัวคุณนะที่ยังมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจให้เกิดความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะยึดถือยึดมั่นบางสิ่งบางอย่างอยากจะให้สำเร็จอยากจะให้เป็นไปแบกด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองที่ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากใครเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักนะเหนื่อยแค่ไหนก็ยิ่งดีเนี่ยคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่รักคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่อย่าแบกความรู้สึกอย่าแบกความรับผิดชอบอย่าแบกความหนักหน่วงเอาไว้เพียงคนเดียวก็เพียงพอนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของความเสี่ยงทายนะครับเป็นในเรื่องของการที่มันทำอะไรบางอย่างก็ต้องดูตามหลักความเป็นจริงเยอะๆนะครับเอ่อก็ต้องตรวจสอบอะไรบางอย่างให้มันไม่เกิดปัญหานะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราทำทำให้มันเต็มที่สุดความสามารถในสิ่งที่คุณตั้งใจก็ย่อมสำเร็จนะครับ ไพ่สิทธิกิริยาขึ้นเป็นเรื่องขององคุลิมานปล่อยวางเรื่องอดีตนะครับสิ่งที่ทำได้คือสิ่งที่มันอยู่ในปัจจุบันและทำจิตใจให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นสืบชะตานะไพ่ขึ้นเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธานะครับอาจจะเป็นในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาอยู่ที่บ้านของคุณนะเจ้าที่เจ้าทางต่างๆนะครับให้คุณอุทิศบุญให้เพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญโรงศพนะครับแล้วก็ถวายผลไม้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับหรือถวายเทพเทวาถวายเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงเมื่อคุณทำบุญแล้วนะครับก็อุทิศบุญให้กับตัวเองนะครับอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์นะครับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะเปิดทางนะครับเปิดสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จนะอุปสรรคต่างๆนานาให้หลุดลอยหายไปให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีในชีวิตให้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันจากการที่คุณสร้างคุณงามความดีนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่ามันเป็นความกลัวมากกว่าไพ่ขึ้นเป็นผลประโยชน์นะครับในเรื่องของความกลัวว่าเฮ้ยความรักเขาจะมาหลอกคุณไหมนะครับเอ่อเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกเสียใจอีกหรือเปล่ามันเป็นความกังวลเป็นความคาดหวังและเป็นความไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากตัดสินใจสักเท่าไรมันเลยเกิดความกลัวของคุณค่อนข้างมากมันเลยทำให้คุณ ไม่ค่อยอยากจะไปใส่ใจอะไรมากนักนะในเรื่องของความรักมันเลยทำให้ตัดสิทธิ์ไปหมดเลยนะครับต่อมาไพ่คือว่าต้องปลดล็อกจิตใจตัวเองเพื่อจะคลายใจตัวเองบ้างนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันอ่าเป็นความรู้สึกทางใจของตัวคุณนี่แหละที่มันต้องปรับใจให้มันดีขึ้นจะได้ไม่มีความเย็นชาในเรื่องของความรักจะได้มีความรักที่มันเปิดใจได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นในเรื่องของพระอังคารนะครับเป็นเรื่องของการปรับใจมีความกล้ามากขึ้นพร้อมลุยมากขึ้นฝ่าฟันนะอะไรอุปสรรคอะไรก็มาก็ตามในเรื่องความรักเนี่ยมันปรับใจได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตั้งศาลนะในเรื่องของการที่มันสร้างความมั่นคงทางจิตใจเนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับการลงหลักปักฐานกับใครสักคนนะในเรื่องของความรักมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณในปัจจุบันนะครับไพ่บุญญาพิธิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เสริมตัวในการปล่อยนกนะครับแล้วก็ใส่บาตรกับพระบทใหม่เพื่อหนุนนำนะเพื่อสร้างพลังงานในเรื่องของบุญนะครับหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นมันอยู่ที่พลังงานทางจิตใจนะครับในเรื่องของการสร้างพลังใจให้ดีแล้วก็ความรักคุณก็จะดีตามพลังใจที่สร้างขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรัก อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของแรงดึงดูดนะครับพลังงานดึงดูดในเรื่องของความรักมันเป็นการเปิดใจมากกว่านะครับจะรับรักที่มันถูกใจรับรักที่มันถูกอกถูกใจมีใจให้คุณมีความสุขมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับไพ่ขึ้นบ่งบอกว่าไม่ต้องไปกังวลในเรื่องรักอดีตนะรักใหม่ๆก็จะมีเข้ามานะไพ่ขึ้นของมีค่าคุณต้องรู้จักคุณค่าตัวเองนะครับในเรื่องของความรักเมื่อคุณรู้จักตัวเองมากแค่ไหนนะรู้คุณค่าตัวเองคือการที่คุณรักตัวเองก่อนนะครับทุกวันนี้อาจจะเครียดคิดมากมันเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อมนะมัวแต่คิดเรื่องเก่าๆเดิมๆโดยที่คุณไม่หันกลับมาหาจิตใจตัวเองเลยดังนั้นเนี่ยรักตัวเองให้ได้ก่อนและจะทำให้มีคนรักคุณมากมายนะคุณจะมองเห็นมากขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระพรหมอ่ะเราไปขอพระพรหมหน่อยนะให้ท่านช่วยเปิดทางเปิดช่องทางในเรื่องของความรักเปิดให้คุณได้รับรักที่ดีนะเจอคนดีๆที่ทำให้จิตใจตัวคุณน่ะมันมีความสุขมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูก็ไปสามารถขอพรได้นะกับเทพเจ้ากวนอูเพื่อหนุนนำนะครับให้คุณสำเร็จมากขึ้นนะปังมากขึ้นในเรื่องของสิ่งที่คุณสมหวังนะคือเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยไม่ได้ขอแต่เรื่องงานอย่างเดียวคือขอในเรื่องของความรักก็ได้นะครับหรือขอเจอคนที่มีความซื่อสัตย์เจอคนที่มี รักคุณจริงๆนะครับก็จะได้รับการประทานพรจากท่าน ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับเพื่อหนุนนำให้ความรักเนี่ยมันสมหวังมากขึ้นนะครับนะแล้วเนี่ยบางอย่างนะมันก็เป็นทั้งการที่ต้องสร้างพลังใจบางอย่างก็ต้องมูเพื่อเสริมกำลังใจเสริมในเรื่องของดวงให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติเป็นเรื่องของการสร้างสิ่งที่มันเป็นคุณค่าทางใจนะครับสร้างในเรื่องของความรู้สึกที่ดีๆที่มันมีต่อกันเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างมันอยู่ที่ฐานจิตฐานใจที่มันต้องค่อยๆเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นจมดิ่งหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นเบื้องลึกภายในจิตใจของตัวเขานะครับที่เป็นเบื้องลึกเบื้องสิ่งที่มันเป็นก้นบึ้งของเขาที่เขาเจออะไรมารบๆมาเนี่ยเมื่อคุณเข้าใจเขาได้มากเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งทำให้คุณปฏิบัติตนต่อเขาเนี่ยได้ มีความสุขมากขึ้นยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของพระอาทิตย์นะครับในเรื่องของการให้คำปรึกษาตัวเขานะครับคุณมีโอกาสจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาในบางเรื่องบางมุมนะมันเหมือนเยียวยารักษาใจด้วยเหตุและผลที่คุณมีจากประสบการณ์ที่คุณเป็นนี่แหละ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระพายนะมันมีความแปรปรวนทางจิตใจทั้งตัวคุณและเขานะครับบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ดีสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวคุณและเขานะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของถือศีลแปดนะครับแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยเป็นการที่สร้างพลังงานที่ดีนะสร้างบุญให้เกิดขึ้นทางจิตใจของตัวคุณนะครับไม่ว่าจะสวดมนต์ก่อนนอนนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นทำวัดเช้าได้หมดเลยหรือเราสวดไม่ต้องยาวก็ได้นะสวดเท่าที่เราทำได้นะครับแล้วก็เสริมด้วยการนั่งสมาธินิดนึงนะถ้าหากได้พลังงานที่เยอะมากยิ่งขึ้นกว่านี้ก็อาจจะไปถือศีลแปดตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อเสริมพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นกำลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนมีคู่ไหนดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของคำพูดเนี่ยคำพูดที่มีกันและกันนะครับสิ่งที่เป็นคำพูดที่มีกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆปรับแล้วก็ค่อยๆที่จะใช้ในเรื่องของ คำพูดที่ดีนะคำพูดที่ไม่โกหกคำพูดที่จริงใจนะครับมีอะไรก็พูดตรงๆเพื่อจะรักษาน้ำใจรักษาพลังใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้มันเกิดความจริงใจไพ่ขึ้นเป็นนักพยากรณ์เนี่ยหมายถึงว่าความใจในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และปรับทำความเข้าใจนะครับในเรื่องต่างๆมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ไพ่สิทธิคริยาขึ้นเป็นในเรื่องสักยันต์นะเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของการที่ไปไหว้ครูนะถ้าหากใครสักยันต์มานะมีครูบาอาจารย์แล้วก็ลองไปไหว้ครูบาอาจารย์ดูของเรานะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องความรักคู่ของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระรามนะครับเป็นพลังงานที่เอ่อเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบนะพูดอะไรแล้วก็ต้องทำได้จริงนะครับแล้วก็ ไม่พูดโกหกในห้องช่วงนี้นะเออต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างถ้าเขารู้สึกเป็นความลับนะครับความรักมันก็จะถูกกระทบกระทั่งได้อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับแล้วก็ให้พ่อแม่ให้พรคุณนี่แหละก็ทำให้ความรักดีขึ้นในอีกหนึ่งมุมอีกมุมหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการที่ถ้าหากปัญหามันเยอะเกินนะรู้สึกอุปสรรคมันเยอะมากๆในหลายๆเรื่องหลายๆด้านนะในเรื่องความรักด้วยก็ลองจุดธูปสิบหกดอกบอกกล่าวเทพเทวานะครูบาอาจารย์ของเราเพื่อจะ ให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความ สมหวังนะครับให้เกิดการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้คลี่คลายตัวลงได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นกำลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ แต่เราควรจะหมู่อย่างไรบ้างให้เกิดความสำเร็จความปัง อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอุปสรรคอืมต้องเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามานะครับอุปสรรคเยอะหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วอุปสรรคมาจากใจตัวคุณมากกว่านะครับการที่คุณต้องก้าวข้ามนะเรื่องของความทุกข์นะก้าวข้ามในเรื่องของอ่าการสร้างในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของสติปัญญาต่างๆที่ต้องเสริมเพิ่มเติมให้เก่งกาจมากยิ่งขึ้นต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของรอคอยนะครับในเรื่องของการที่ทำอะไรบางอย่างไปแล้วเหมือนเป็นการลงทุนที่เราไปสัมภาษณ์งานก็ไปหลากหลายที่นะครับแล้วก็รอคอยความสำเร็จทำให้เต็มที่ในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดในเรื่องต่างๆเมื่อทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถการรอคอยก็ยังก็ยังเป็นการรอคอยที่มีความหวังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นในเรื่องของปีเถาะนะครับในเรื่องของเอ่อการที่คุณเองต้องสร้างรักษานะในเรื่องของกายวาจาใจของตัวคุณให้ดีนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของกิริยามารยาทขึ้นเป็นเรื่องของความเรียบร้อยขึ้นเป็นเรื่องของ อ่าคนที่มาสัมภาษณ์คนที่มองภาพลักษณ์คุณการแต่งตัวการแต่งกายคำพูดคำจาต่างๆคุณต้องมีความนอบน้อมนะมีความ จริงใจนะเมื่อคนมองมาเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณและจะเสริมสร้างให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระมาลัยนะครับก็สามารถไปขอพรกับพระมาลัยได้นะครับเพื่อให้พ้นเคราะห์นะครับให้คุณเอาชนะในทุกสรรพสิ่งที่มันเป็นความกังวลใจที่เป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยก็จะพ้น ออกไปนะให้เจอแต่สิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารนะครับขึ้นไปในเรื่องของการร่วมบุญนะร่วมบุญจากการที่บูรณะวัดที่ชำรุดนะครับก็เป็นการหนุนนำนะ ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้เมื่อคุณสร้างบุญสร้างกุศลนะครับรวมไปถึงการกินเจกินมังสวิรัตินะครับเพื่อหนุนนำให้คุณมีบารมีให้มีพลังงานจิตใจที่ดีนะครับจิตใจเมื่อมีความคลีนนะจากการที่ไปกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะทำให้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาก็คอยหนุนนำช่วยเหลือให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพรหมลิขิตไพ่ขึ้นในเรื่องของพญานาคนะแล้วเนี่ยขอพรกับองค์พญานาคเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องอิสรภาพนะเสริมในเรื่องของพลังงานที่เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับทำงานได้ดั่งใจได้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่คุณปรารถนาก็ย่อมมาเกิดความสำเร็จแต่คุณต้องมีการปล่อยวางอิสรภาพดีกว่าปล่อยวางเรื่องราวอดีตและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทำปัจจุบันให้ดีที่สุดในเรื่องของการงานนะครับไพ่สิทธิกิริยะขึ้นเป็นในเรื่องของพระจันทร์นะความอ่อนไหว การกระทำต่างๆก็ต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจให้เยอะๆนะครับบางอย่างคุณอาจจะเหนื่อยกังวลนะคิดมากจนเกินไปก็ต้องรักษาจิตรักษาใจตัวเองให้ดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับก็ไปขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีให้เกิดความสำเร็จความปังความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับท่านก็จะคอยให้พรให้คุณสมหวังสมปรารถนา ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการเสริมดวงในการทำบุญสร้างพระนะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำจะเป็นการถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับหรือถวายปัจจัย ค่าน้ำนะครับให้กับวัดวาอารามต่างๆที่ลำบากก็ได้โดยเช่นกันเป็นการเสริมดวงให้เกิดความก้าวหน้าเสริมดวงให้เกิดความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานความก้าวหน้าด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่า ในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจ และเราควรจะมูอย่างไรให้ธุรกิจปังมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นการเป่าประกาศนะการอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นในเรื่องการตัดสินนะก็จะย่อมได้รับพรนะได้รับพรในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของพญาครุฑดังแล้วเนี่ยให้คุณขอพรกับองค์พญาครุฑนะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณที่ทำนะครับให้มีมีอำนาจมีอำนาจมีบารมีมากขึ้นในการคุมลูกน้องในการคุมผู้คนในการเจรจาสื่อสารต่างๆมีคนเชื่อในคำพูดตัวคุณมากขึ้นนะครับคำชื่อคำพูดเนี่ยมีหลักมีการมากขึ้นคำพูดมี ความมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ อ่ะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระกสิทธิคารโพธิสัตว์นะครับในเรื่องของการขอพรนะกับพระกสิทธิคารโพธิสัตว์นี่แหละเพื่อหนุนนำนะครับให้เราเนี่ยมองเห็นแสงสว่างนะครับมองเห็นในเรื่องของปัญหาต่างๆและแก้ไขได้ทันนะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ทั้งหมดทั้งมวลนะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างและให้เกิดความปังความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่บุญญาพินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการที่เสริมดวงโดยการทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับรวมไปถึงการ ถือศีลห้าอยู่เป็นนิจนะครับก็เป็นการถือศีลห้าให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันนะเพื่อจะหนุนนำนะเพื่อจะไม่ให้เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับธุรกิจของตัวคุณได้นะครับคนมีศีลมีธรรมก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีความสำเร็จมีความปังมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการเงินดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของโชคลาภมีโชคจริงๆนะเออในห้องช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามาทางหวยทางตัวเลขเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นย้ำมาในเรื่องโชคลาภมีนะอ่าก็อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลกับเทพเทวาแล้วกันเนาะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นกับดักเป็นเรื่องของการจัดการจัดสรรการเงินให้ดีนะครับในเรื่องของการบริหารการเงินในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็คุณต้องดูแลคุณต้องจัดการกับปัญหาต่างๆที่มันอ่ะเคยเป็นสิ่งนั้นเคยเป็นสิ่งนี้เคยหากขัดสนสิ่งนี้มาคุณก็อุดรอยรั่วต่างๆไม่ให้มันมีที่ทำให้เกิดรอยรั่วของการเงินได้ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระสังกัจจาย เราสามารถที่จะไปขอพรนะครับกับองค์พระสังกัจจายได้เพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพระศิวลีนะครับก็ตรงตัวนะคือเป็นการได้โชคลาภด้วยนะครับได้เรื่องของการเงินด้วยนะครับก็สามารถที่จะขอพรนะครับพระศิวลีนะครับหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังและขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการทำบุญกับคนพิการนะครับแล้วก็บริจาคเลือดเพื่อหนุนนำให้ในเรื่องของความปังความสำเร็จในเรื่องของการเงินให้ไม่มีเงิน จะไม่มีกับคุณนะให้คุณเนี่ยหมั่นรักษาจิตรักษาใจนะครับแล้วก็ทำบุญบ่อยๆทำบุญมากๆนะครับเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตในเรื่องของการเงินของตัวคุณเนี่ยฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ